สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอิงนะคะ จากช่อง Ingkykkm ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับ content โชว์ของสะสม Harry Potter อี พี สาม อี พี ที่แล้วนะคะ ก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาทำ อี พี สาม กันนะคะ ทุกคนก็ช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานะคะ อิงก็ได้ของเพิ่มมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังเหลือของเก่าๆอีกเยอะมากนะคะ ที่ยังไม่ได้เอามาอวดให้ทุกคนดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆให้อิงก่อนนะคะ ซึ่งนะคะธีมในวันนี้นะคะก็คือธีมร้านขนมนั่นเองนะคะ ร้านขนมใน Harry Potter เนี่ยมีหลายร้านมากๆนะคะ ตั้งแต่แบบ Hogsmeade ร้านบนรถเข็นนะคะ หรือว่าร้าน Honeydukes นะคะที่ดังๆ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าอิงมีขนมอะไรบ้างใน Harry Potter ค่ะ อันแรกนะคะ ขอเปิดด้วยอันนี้ก่อนเลยนะคะ ยิ่งใหญ่มากก็คือขนมจากร้าน Honeydukes นะคะ มันชื่อว่า Butter Toffees นะคะ เป็นแบบว่า Toffee เนยนะคะทุกคน ซึ่งอิงซื้อมานานมากๆนะคะ แล้วก็หมดอายุไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่ว่าอิงก็ไม่กล้ากินนะคะอันนี้ ใหญ่มาก ดูเทียบกับหน้าอิง ลองแกะดูแล้วกันนะคะทุกคน คืออิงไม่เคยแกะเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองแกะวันนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่หมดอายุไปแล้ว นี่นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ มันก็คือเป็นทอฟฟี่ธรรมดานะคะ ที่น่าจะเป็นทอฟฟี่เนย รสชาติเป็นยังไงก็คงจะไม่ได้กินแล้วนะคะ เพราะว่ามันหมดอายุไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือชิ้นแรกนะคะทุกคน ต่อไปค่ะ มันคือไม้กายสิทธิ์นะคะ แต่ว่าตัวไม้เนี่ยอิงกินไปแล้วนะคะ คือช็อกโกแลต wand นะคะ dark chocolate นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น white chocolate นะคะ อันนี้เนี่ยอิงซื้อที่เอ่อ ยู เอส เจ นะคะ ที่ญี่ปุ่น มันจำได้ว่ามันน่ารักมากทุกคน มันคือไม้กายสิทธิ์แหละ ที่เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ อิงก็กินไม้กายสิทธิ์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ อันนี้ dark chocolate แล้วก็อันนี้ white chocolate ค่ะ ต่อไปนะคะ นี่เป็นหนึ่งในไฮไลท์เลย พลาดไม่ได้เลยนะทุกคน ก็คืออันนี้ butter beer นั่นเองนะคะ มันคือเบียร์แบบ butter beer คือทุกคนที่เคยไป ยู เอส เจ นะคะ Universal Studio น่าจะเคยกิน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เอามันออกไปก่อน แล้วก็อันนี้นะคะ คือแก้วที่อิงเก็บกลับมาจาก ยู เอส เจ นะคะทุกคน ทาดา คือมันคือเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะทุกคน เด็กสามารถทานได้ อิงจำได้ว่าอิงไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะคะ ก็คือลองกินแล้วก็ซื้อแก้วกลับมาเฉยๆนะคะ อันนี้คือ butter beer มาดูอันที่อยู่ข้างในนี้กันบ้างดีกว่านะคะ มันคือ อ๋อ มันคือโปสเตอร์ค่ะ คืออิงเก็บโปสเตอร์เอาไว้ ในกล่อง butter beer นะคะ เขียนว่า Hogwarts Express นะคะ มันคือชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่นะคะ Hogwarts Express แล้วก็อีกอันนึงที่อยู่ในนี้ก็คือตั๋วนะคะ มันคือตั๋วสำหรับ Warner Brothers Studio Tour The Making of Harry Potter ในลอนดอนนะคะ อิงก็เก็บไว้นะคะ มีสี่อัน คือมันคือตั๋วแหละ ทาดา กลับมาสู่ขนมต่อดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะ มันคือ Pumpkin Juice นะคะทุกคน หรือว่าน้ำฟักทองนั่นเอง อันนี้อิงซื้อจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ส่วนผสมมันจะเป็นพวกน้ำแอปเปิลด้วยนะคะ แล้วก็มีฟักทองด้วย รสชาติอิงจำไม่ได้แล้วนะคะ คือมันนานมากๆแล้วอะ อันนี้น่าจะล้างแล้วนะคะ แล้วก็หัวเป็นฟักทองน่ารักมาก แค่ตั้งโชว์เฉยๆก็น่ารักแล้วนี่ Pumpkin Juice นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะทุกคนมันคือ Peppermint Toads นะคะ Dark Chocolate Mint Toads ก็คืออิงคนที่ไม่ค่อยกินช็อกโกมิ้นท์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจริงๆก็ต้องจะซื้อเก็บ แต่ว่านั่นแหละค่ะ อิงก็ไม่กินช็อกมิ้นท์ด้วยนะคะ มันก็คือกบนะคะ ข้างในเนี่ยก็น่าจะเป็นกบเหมือนกันนะคะ เป็นกบตัวเล็กๆนะคะทุกคน อันนี้ซื้อที่ลอนดอนนะคะ หน้าตาประมาณนี้ หมดอายุไปแล้วเหมือนกันนะคะ แน่นอน ข้างหลังนะคะ ยังไม่ได้แกะออกจากห่อพลาสติกเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ดังมากหลายคนน่าจะเคยรู้จักเคยซื้อมาเล่นกัน มันคือ Every Flavor Beans นะคะ ของ Bertie and Botts นะคะ ก็คืออิงไม่แน่ใจว่าภาษามันคืออะไรนะ เยลลี่ เอ่อ เยลลี่ทุกรส เอ๊ะ ภาษาไทยคืออะไรนะคะ Every Flavor Beans อะทุกคน ที่มันมีแบบทุกรสแบบรสขี้มูก รสขี้หู รสอ้วก อะไรก็ตาม รสหญ้า รสแบบสายไหม อะไรแบบเนี้ย แต่คืออิงกินไปแล้วนะคะ เอาไปเล่นหมดแล้วนะคะ อันนี้คือกล่องของมันน่ารักเหมือนกัน คือมันแบบสนุกมากเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ดูสีแล้วก็กินเข้าไปนะคะ ก็อาจจะมีมีทั้งรสที่อร่อยแล้วก็รสที่ อืม นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็โด่งดังอีกเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ Chocolate Frog นะคะ Milk Chocolate Chip Frog ก็คือช็อกโกแลตกบนั่นเอง คืออิงขอโทษด้วยจริงๆ คืออิงอะเหลือแต่แพ็กเกจมาแล้วนะคะ คืออิงกินกบไปแล้วนะคะ กบช็อกโกแลต เพราะว่าเดี๋ยวมันเสีย อิงก็เลยกินไปหมดแล้วนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องห้าเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์นะคะ อันนี้แล้วก็ไฮไลท์ของมันก็คือเมื่อเรากินกบเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้การ์ดพ่อมดมาสะสมถูกไหมคะ ก็อิงว่าอิงน่าจะมีการ์ดพ่อมดอยู่สักแห่งแถวๆนี้นะคะ กล่องสวยแล้วก็ใหญ่มากเลยนะทุกคน ทาดา อิงได้การ์ดพ่อมดมาสองอัน อันนี้คือการ์ดที่อยู่ในกล่องอันนี้นะคะ จะได้การ์ดแบบนี้ออกมา อันแรกนะคะคือ Godric Gryffindor แล้วก็ของอีกกล่องหนึ่งก็คือ Salazar Slytherin ค่ะ คือมันเจ๋งมากเพราะว่ารูปเนี่ยมันทำเป็นแบบเนี้ย คือมันแบบมีความมีมิติอะทุกคน เหมือนในหนังที่รูปมันจะขยับได้ แต่ว่าอันนี้มันก็พอมีมิติแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นประวัติของคุณ Salazar Slytherin นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ Godric Gryffindor น่ารักมาก เขาทำแบบสวยมากเลยนะทุกคน อันนี้คือสองอันที่อิงได้มาในกล่องนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ทาดา มันคือ Jelly Slug นะคะ หรือว่าเยลลี่ทากนั่นเองนะคะ Gummy Candy Slug คือมันคือทากที่แบบ มันมีอยู่ตอนนึงที่รอนจะพยายามเสกคาถาใส่มัลฟอยใช่ป่ะ แล้วมันสะท้อนกลับของไม้พังอะภาคสอง แล้วคือแบบ มันก็เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทากแบบนี้มีแบบรสเยอะมากนะคะ อันนี้อิงซื้อจากอังกฤษนะคะ ร้านขนมของเขา ร้าน Hardy's มันเป็นร้านขายขนมอะแต่ว่าก็ไม่ได้กินเหมือนกันนะคะ เอามาวางไว้เก๋ๆนะคะ Jelly Slug โอ้ จะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ กบช็อกโกแลตยังไม่หมดไปนะคะ ยังมีช็อกโกแลต frog อีกเหมือนกัน อันนี้ซื้อจากร้าน Hardy's เหมือนกันนะคะ ที่อังกฤษเนาะ คืออันนี้มันจะเป็นกบเวอร์ชั่นจิ๋วนะคะ ข้างในนี้จะมีการ์ดเหมือนกัน แต่ว่าการ์ดของมันอะเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ เป็นการ์ดเล็ก ที่ไม่ใช่การ์ดห้าเหลี่ยมแบบในหนัง อันนี้ได้ Minerva McGonagall มานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้เหมือนกัน น่ารักมาก ดู ข้างหลังนะคะก็เป็นประวัติของคุณมิเนอร์วานะคะ อันนี้คือเขากับแฮร์รี่กำลังทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะ แต่ว่ากล่องเนี้ยถุงเนี้ยยังไม่เคยแกะเลยนะคะ ซึ่งมันก็น่าจะเสียไปแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวลองแกะดูเลยละกันว่าข้างในจะได้การ์ดใคร กลิ่นยังเหมือนช็อกโกแลตอยู่นะทุกคน แต่ว่าน่าจะกินไม่ได้แล้วนะคะ แทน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  มิสเตอร์ Ollivanders ค่ะ โอ้ข้างในก็คือช็อกโกแลตนะคะ ที่ไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แล้วนะคะ ลาก่อยน้องกบ มันจะเป็นกบหน้าตาแบบนี้นะคะ กบแบนๆนิดนึง แต่ว่าอันนี้คือ มิสเตอร์ Ollivander นะคะ ขออภัยสำหรับเศษช็อกโกแลตที่ติดอยู่นะคะอิงได้ Ollivander เขาเป็นช่างไม้ทำไม้กายสิทธิ์นะคะ ที่อยู่มาอย่างเก่าแก่นานนมมากนะคะ ที่แฮร์รี่ไปซื้อนะคะ อยู่ที่ตรอกไดแอกอนนั่นเอง นี่คุณลุง Ollivanders นะคะ รูปก็สวยเหมือนเดิมนะคะ หันได้หันได้แบบนี้นะคะ น่ารักมาก โอเค จบแล้วนะคะสำหรับช็อกโกแลต frog ทั้งสองอันของอิงนะคะ สงสารน้องกบมากที่ไม่มีใครกินมันเลยนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่มายาวนานเกินไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ อิงหยิบ figure มาด้วยหนึ่งตัวนะคะ น่าจะยังไม่เคยโชว์ อันนี้นะคะคือ Hermione นะคะ จาก Q Posket คือมันเป็นตัวละน่าจะประมาณ ห้าหกร้อย นะคะ ซึ่งคือแบบ figure เจ้าเนี้ยสวยมากทุกคน คืออันก่อนอะคราวก่อนเหมือนจะเป็นอิงโชว์มัลฟอยไปใช่ป่ะที่เป็นชุดควิดดิชนะคะ ใครยังไม่เคยดูอย่าลืมไปดูอันก่อนๆ อี พี ก่อนๆของอิงด้วย ก็อันเนี้ยสวยมาก เดี๋ยวให้ดู detail มันใกล้ๆนะคะ คือมันจาก Q Posket ซึ่งเจ้าเนี้ยทำ figure ได้น่ารักมาก บอกเลยนะคะ น่ารักจริงทุกคน คือเขาทำได้แบบละเอียดมากอะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ คือความแบบชุดคลุมเอยเสื้อคลุมเอยอะไรอย่างเงี้ยของมันอะก็คือสวยมาก detail แบบเต็มที่มากค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่อิงรักมากๆนะคะ ก็คือ figure เฮอร์ไมโอนี่อันนี้นั่นเองนะคะอิงชอบมากเลยอะค่ะ คือแบบในคอลเลกชันของ Q Posket อะมันมีอีกหลายตัวมากเลยนะ แบบ Snape อะไรอย่างเงี้ย Harry คืออิงไม่มี Harry Potter นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอิงจะไปหามาแหละ อันเนี้ยอิงน่าจะได้จากร้านขาย figure ที่ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าใครไปแถวสะพานเหล็กอย่างเงี้ยมันมีขายเยอะมากเลยนะคะ สะพานเหล็กอิงไม่แน่ใจว่ามันชื่อสะพานเหล็กอะที่แต่อิงไม่แน่ใจว่ามันชื่อห้างว่าอะไรห้างที่มันจะขาย figure เยอะๆอะคืออิงไปแล้วอิงเห็นแบบมี Q Posket ทั้งร้านอะแล้วแบบ Harry Potter เยอะมาก Funko Pop อย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ ใครไปก็สามารถไปสอยกันมาได้ ใครที่ชอบพวกแบบ figure อย่างเงี้ย ตัวนี้สวยมากจริง อิงรักมาก บอกเลย ต่อไปนะคะทุกคนมันติดมาอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้ซื้อจาก ยู เอส เจ ที่เจ โอซาก้าเหมือนกันนะคะ มันคือ Love Potion จากร้านซองโก้นะคะ มันคือยาเรียกว่าอะไรนะ ยาเสน่ห์ ใช่ มันคือยาเสน่ห์นะคะ น่ารักอีกแล้วแบบนี้นะคะ มันเป็นแบบ packaging ที่เห็นเหมือนในหนังเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะทุกคน อ๋อ ข้างหลังนี้มันเปิดไฟได้ด้วยนะคะ มันน่าจะเปิดไฟได้แต่ว่าถ่านน่าจะหมดไปเมื่อชาติก่อนแล้วนะคะ อืม อันนี้ไม่น่าจะแกะได้นะคะ ก็คือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ Love Potion น่ารักเนาะ อันนี้เป็นอันที่มีชื่ออะไรนะ อิงจำไม่ได้แล้วอะทุกคนใครจำได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกอีกที คนที่ชื่ออะไรที่เอาไปใช้กับรอนอะอิงจำได้ว่าเขาใช้กับรอนวีสลีย์อะ ในภาคหลังๆภาคหกนะถ้าอิงจำไม่ผิด ต่อมานะคะก็คือหยิบติดมาแบบ random มากเลยนะคะ อันนี้คือพวงกุญแจนะคะจาก ยู เอส เจ อีกเหมือนกันนะคะ เป็น Harry Potter นะคะ ที่เป็นประกาศจับของแฮร์รี่อ่ะ เราเห็นปะหน้าแฮร์รี่มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะมันสวยดีนะคะ อิงก็เลยซื้อมา แล้วก็อันต่อไปนะคะ คือตั๋ว London to Hogwarts นะคะ แพลตฟอร์มใน แพลตฟอร์ม nine and three quarters นะคะ คือน่าจะได้แถมมาจากการซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ คือจดหมายล่ะทุกคน จดหมายจาก Hogwarts แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่คลั่งจริงอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่จดหมายเฉยๆนะคะ เป็นกระดาษสติกเกอร์ อิงจำไม่ได้แล้วอิงได้มาจากไหนนะคะ ลองแกะดูดีกว่า อันนี้เป็นของแถมจากการซื้อร้าน pre-order ของอิงนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะ แต่ว่าเป็นของแถม แต่ว่าเขาก็ทำมาน่ารักดีนะคะ เหมือนมากเลย ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบนี้จริงๆอ่ะ อิงเคยเหมือนจะมีอยู่ในแบบมันเป็นกล่อง box set ของ Harry Potter นะคะ กับหรือว่าถ้าไปถ่ายรูปที่ King Cross นะคะ ก็น่าจะก็จะได้อันนี้มาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นชื่อเราได้ด้วย เดี๋ยวอิงจะเอามาอวดวันหลังนะคะ ก็คือจะได้มาเป็นแบบจดหมายเข้าเรียนจริงๆ มีชื่อเราจริงๆ จากคุณมิเนอร์ว่ามักกอนนากัลจริงๆเลยนะคะ สวยมาก อันนั้นก็รอติดตามใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ยังเหลืออีกเยอะมากที่ยังไม่ได้อวดทุกคนนะคะ แล้วก็เราก็เดินทางมาถึง item สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ อิงคิดว่าเป็นไฮไลท์เลย เพราะว่าอิงเพิ่งได้มันมานะคะ แล้วก็พิเศษมากๆ จากที่หลายๆคนอาจจะได้เห็นจากชื่อคลิปไปแล้วนะคะ ก็คือลายเซ็นของนักแสดงจริงๆ ที่เล่นหนัง Harry Potter จริงๆนะคะอาก็อาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมนะคะว่าเป็นใครนะคะ ก็อิงจะมาเฉลยนะคะ ก็คือคุณคริสแรงกินนั่นเองนะคะ เขาก็เล่นเป็นเพอร์ซี่วีสลีย์นะคะ ในหนัง Harry Potter นะคะ เป็นแบบก็เป็นพี่ชายของรอนเหมือนกันนะคะ ที่เป็นแบบ prefect คนนี้เนี่ยเรียนเก่งมากนะคะ ตอนหลังก็ไปทำงานอยู่ในกระทรวงเวทมนต์ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอิงสั่งซื้อจากเว็บไซต์ของเขานะคะ ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท คริสแรงกิน ดอท ซี โอ ดอท ยู เค นะคะ ถ้าเกิดว่าเออใครสนใจนะคะ อันนี้ก็คือ The Store นะคะ ก็คือถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะมีขายของแบบ Official ของเขาเยอะมากนะคะ ซึ่งเขาหาหารายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำการกุศลด้วยนะคะ ในเว็บไซต์เขาก็จะมีบอกอยู่นะคะว่าเขาเป็นใครคุณคริสเนี่ยเขาเป็นใครทำอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็เราสามารถซื้อของอะไรได้บ้างนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะซึ่งการซื้อของของเขาเนี่ยเขาก็จะเอาเงินเนี่ยไปทำการกุศลด้วยนะคะ อิงก็เลยกดสั่งมาเหมือนกันนะคะหนึ่งอัน ก็คืออันนี้นั่นเองทาดา เป็นรูปนะคะทุกคนที่อันนี้น่าน่าจะอยู่ในภาคห้า ที่เป็นภาคีดัมเบิลดอร์นะคะ ดัมเบิลดอร์ Army นั่นเองก็คือมีแฮร์รี่ มีคุณคริสแรงกินนะคะ หรือว่าเพอร์ซี่วิสลีย์แล้วก็โชแชงนั่นเองนะคะ อันนี้คือเขาเซ็นมาให้ด้วยนะคะ อิงยังไม่ได้เอาไปใส่กรอบเลยอะซึ่งอิงคงจะไปใส่กรอบอย่างสวยงามนะคะ ก็คือเนี่ยเขาก็เซ็นให้นะคะ to Ingkykkm ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่า believe in magic นะคะ แล้วก็ลายเซ็นของคุณคริสแรงกิน เอาจริงก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะคะว่าวันหนึ่งอิงจะมีลายเซ็นของนักแสดงจริงๆมาครอบครองนะคะ เพราะว่าอิงเคยไปไล่หาดูบ้างใน eBay แล้วอิงก็ค้นพบว่ามันแพงเกินไปนะคะ อิงไม่สามารถที่จะ afford ราคาของแบบ Emma Watson หรือว่า Daniel Radcliffe ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าการที่เราซื้อมาเป็นหมื่นๆอ่ะมันจริงไม่จริง แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ของเขาเลยนะคะ ที่เขาทำออกมา เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ ก็ไปซื้อของจากเว็บไซต์ของคุณคริสแรนกินกันได้นะคะ ก็คืออันนี้นั่นเองก็ที่อิงจะมาอวดทุกคนเป็นอันสุดท้ายนะคะ จริงๆเขาให้ใบนี้มาด้วยนะคะ ก็มันเขียนว่า Magic is real แล้วก็ลายเซ็นเขาอีกเหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยอิงไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะ อิงไม่รู้จริงๆ อิงอ่านไม่ออกจริงๆว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะ ใครอันนี้คือลายเซ็นคุณคริส แต่ใครรู้ว่าอันเนี้ยเขาเขียนว่าอะไรนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกอีกที คืออิงอ่านไม่ออกจริงๆว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะแง่ประมาณนี้นะคะ จากคุณคริสแรนกินนะคะ ลายเซ็นคุณคริสจริงๆเลยค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ Harry Potter Collection อี พี สาม ของอิงนะคะ ก็ อี พี ก็เป็นขนมมากมายนะคะ แล้วก็ลายเซ็นของคุณคริสแรนกินนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็อิงจะกลับมาอีกนะคะใน อี พี ถัดๆไปแน่นอน เพราะว่าอิงยังเหลืออีกเยอะมาก อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะคะทุกคนจะค่อยๆโชว์ไป หรือว่าอันนี้นะคะ ปราสาทฮอกวอตส์จากเลโก้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของอิงเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าก็อย่าลืมนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อิงด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเห็นอิงทำคลิปอะไรอีก หรือว่าอยากดูอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้นะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบาย